สวัสดีครับ วันนี้ เราก็ หลังจากไปส่งแม่บ้าน จากที่ทำงานเสร็จนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหน ก็เลย นึก อยากจะมานั่งตกปลานิลเล่นนี่ครับ ทุ่นหาไม่เจอครับ ได้แต่ทุ่นนี่ไม่มียอดครับ ทุ่นเก่าที่มันหัก ยอดก็ไม่มี เพราะว่าพอดีไปเสียบทุ่นฟองน้ำตกกุ้ง สวัสดีพี่ เพิ่งมาครับ <laughs> ครับ เริ่มเริ่มเดินแล้วครับ เริ่มมีตัวกินแล้ว นี่ครับ ก็ ทุ่นก็ไม่มียอดครับนี่ เห็นแต่เขียวๆยอดมันหัก ทุ่นผมพอดีผมไปตกกุ้งใส่ทุ่นฟองน้ำผมแล้วผมไม่รู้ผมไปเก็บไว้ตรงไหน หาไม่เจอในกล่องเบ็ดก็ไม่มี เลยมานั่งตก โอ้ ร้อนเหมือนกันครับ เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายไว้ด้วย ยังไม่มีตัวเข้าเลยครับ นั่งได้ประมาณน่าจะสามนาทีได้ละ แต่เมื่อกี้เหมือนมีตัวเดินทุ่นเดินอยู่ เดี๋ยว มาติดตามดูกันครับว่า เย็นนี้จะได้ตัวไหมขณะนี้ก็เวลา น่าจะสิบ เจ็ดนาฬิกาครับห้าโมงเย็นแล้ว จะมีตัวไหมยุงก็เริ่มจะมาแล้วครับ เดี๋ยวดูอีกนิดนึง ดูอีกนิดนึงครับเผื่อ ผมว่าผมเหมือนทุ่นเดิน เดินนะครับเดินครับเดินแล้ว ผมจะวัดแล้วนะครับ โอ้อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ ปลาหมอครับ เดี๋ยวหาที่วางกล้อง